กราบสวัสดีทุกท่าน พบกับผมพาโบจิกโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็ง ระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีแจกกันในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ในศึกคาราบาวคัพอังกฤษนะครับ ระหว่างนิวคาสเซิลพบกับเซาแธมป์ตันนะครับ ฟาดแข่งเวลาตีสามครับ ราคาเปิดมาที่ หนึ่ง ลูกนะครับ เราไปดูสถิติกันทั้ง สอง ทีมกันเลยดีกว่านะครับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดนั้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ส่วนทางทีมเยือนนะครับเซาแธมป์ตันนะครับชนะ สาม แพ้ สอง เหมือนกันนะครับ สถิติการเจอกันนัดหลังสุดนะครับนิวคาสเซิลชนะ สาม นัดติดเลยนะครับ นัดนี้นิวคาสเซิลนะครับทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มมาดีนะครับในฤดูกาลนี้ วันนี้ต้องมาเจอกับทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันนะครับที่ฟอร์มก็ดีขึ้นบ้างครับ ส่วนนัดนี้นะครับด้วยมาตรฐานของเจ้าบ้านนะครับฟอร์มล่าสุดนั้นถึงแม้ว่าจะทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูนะครับนัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับน่าจะพักได้นานกว่าครับน่าจะย้ำชัยชนะได้นะครับลุ้น สอง เม็ดเลยนะครับฟันธงครับนิวคาสเซิลยิงเบิ้ลแน่นอนครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์บอลอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกด Subscribe ให้จิกโกบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ